เมื่อภายในเธอสงบ จักรวาลภายนอกจะเรียงตัวตาม เมื่อเธอสอดคล้องกับจักรวาล ทุกสิ่งจะเริ่มไหลอย่างง่ายดาย ชีวิตไม่ได้ต้องพยายามให้ทุกอย่างลงตัว แค่เธอลงตัวกับตัวเอง ทุกอย่างภายนอกจะเริ่มเรียงร้อยตาม เพราะจักรวาลไม่เคยขัดแย้งกับเรา มันแค่สะท้อนคลื่นพลังเดียวกับที่เราส่งออกไป เมื่อเธออยู่ในพลังของความสงบ ทุกสิ่งจะเริ่มไหลอย่างง่ายดาย ไม่มีเส้นแบ่งระหว่างเธอกับโลก มีเพียงพลังเดียวที่ไหลผ่านทุกสิ่ง เมื่อเธอยิ้ม ดอกไม้ก็ผลิบาน เมื่อเธอสงบ น้ำก็ใส เธอไม่ต้องแสวงหาพลังภายนอก เพราะเธอคือส่วนหนึ่งของมันอยู่แล้ว ความสอดคล้องแท้จริงไม่ใช่การพยายามเชื่อม แต่มันคือการตระหนักว่าไม่เคยแยกจากกัน เมื่อหัวใจ เงา และแสงเดินในทิศเดียวกัน เธอคือจักรวาลที่มีชีวิต แสงไม่อาจสมบูรณ์หากไม่มีเงา เงาไม่อาจคงอยู่หากไม่มีหัวใจที่ส่องให้เห็น เมื่อเธอยอมรับทั้งความสว่างและความมืดในตัวเอง เธอจะกลายเป็นจักรวาลที่มีชีวิต ทุกลมหายใจของเธอคือบทสวด ทุกก้าวของเธอคือการสร้าง เพราะในที่สุดเธอไม่ได้แค่อยู่ในจักรวาล แต่เธอคือจักรวาลนั่นเอง มีวันที่ดีนะคะ